ทำยังไงหน่อไม้ถึงออกบ่อย หน่อไม้ถึงออกเยอะ หน่อไม้ถึงมีกินตลอดปี มาดูกันนะคะ มาดูกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ พามาชมวิธีการเก็บน้ำนะคะ นี่เราจะหนาฝนพี่น้องเอ๋ย เวลานั้นก็เราก็เก็บน้ำฝนนะคะ เอาไว้ใช้ในการทำเกษตรกรรมของเรานั่นก็คือสวนไผ่สวนหน่อไม้ของเราค่ะ เวลาฝนตกลงมานะจ๊ะ ลุงมนก็จะเก็บน้ำไว้ในบ่อหลังบ้านแบบนี้นะคะ เราก็จะมีที่เก็บน้ำนะคะ อยู่หลังบ้าน แล้วก็จะต่อท่อเพื่อให้น้ำนะคะ มันไหลมารวมกันตรงนี้นะคะ คือเก็บทุกรายละเอียดของน้ำนะคะ ไม่ปล่อยให้ทิ้งนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ น้ำก็จะอยู่ในคูคลองของเราก็จะมีปลาด้วยนะคะ จากนั้นลุงมนก็จะสูบน้ำนะคะ ไดน้ำใส่ในโอ่งในถังเก็บ แล้วก็จะมีการต่อท่อน้ำประปานะคะ ลงไปในสวนไผ่ จากนั้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวาล์วน้ำนะคะ ในการเปิด เวลาที่จะรดน้ำไผ่นะคะ เราก็จะมาเปิดวาล์วตรงนี้เลยจ้า น้ำก็จะไหลจากถังน้ำนะคะ ลงไปสู่ในสวนตามท่อประปาที่เราติดตั้งไว้นะคะ นี่นะจ๊ะ ก็จะมาตามสายตามทางตรงนี้นะคะ เราก็เดินไป อันนี้มีแต่ต้นผักต้นมันของเรานะคะ ก็เข้าสู่สวนไผ่นะคะเนี่ย กอไผ่กอแรกจ้า จะอยู่ติดตรงบ่อ บ่อน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ท่อนะคะ แล้วก็จะหมุน หมุน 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 หมุนนะคะ เพื่อที่จะปล่อยน้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ไผ่มันมาลดน้ำไผ่นะคะ ลงมา ส่วนในกอในสวนนะคะ ที่เรามีไผ่อยู่นะคะ ก็จะต่อท่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีการต่อสายยางนะ พี่น้องจ๋าดูท่ะซบลบเลยค่ะ หน่อไม้ยังมากนะคะ จากที่เรานับเนี่ยน่าจะเกินกว่า ยี่สิบ หน่อนะคะ อันนี้กอเดียวนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหมคะ วงกลมไว้นะคือจะเป็นท่อน้ำสายยางนะคะ สายยางนะคะ จะเป็นสายยาง นี่ลุงมนก็จะใช้เลื่อยในการตัดหน่อไม้จ้ะ ตัดมาให้เรานะคะ ในการทำอาหารนั่นเองจ้า เห็นปะคะ หน่อน่ะกำลังแทงยอดออกหน่อกันเพียบเลยค่ะ มีกินมีใช้ตลอดปีนะคะ พี่น้องก็จะสังเกตกอไผ่นะคะ ลุงมนก็จะไม่ปล่อยไว้เยอะ ไม่ให้มันเบียดกันนะจ๊ะ เพื่อที่จะให้กอมันออกหน่อใหม่ได้งามๆ ไม่เบียดเสียดกันนะคะ กอหนึ่งก็จะเอาไว้ไม่มากนะคะ ประมาณสี่ ห้า หก เจ็ดกอเจ็ดต้นนะคะ เพราะว่าเราจะ ใช้กอไผ่นะคะ เพื่อกินหน่อไม้นะคะ ไม่ใช่เอาลำต้นมันมาทำประโยชน์นะคะ เราก็เลยจะเน้นหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ ท่อประปา ท่อน้ำที่เราต่อมานั่นเองนะจ๊ะ ก็จะเวียนหัวสักหน่อยนะคะ เพราะลุงมนเป็นคนถ่าย อันนี้ก็จะเป็นสายยางที่ต่อเนี่ย ลักษณะนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ดูเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมหน่อซบลบมาเลยค่ะ ลุงมนก็จะอธิบายนะคะสำหรับการลดน้ำนะคะ ให้ลดจากภายในกอก่อนนะคะ ภายในกอไผ่ก่อน เพราะว่ามันเป็นลำต้นที่มีราก มีกอไผ่ มีอะไรที่เป็นแม่เลี้ยงมันนะเนาะ ลดให้ชุ่มนะคะ จากนั้นก็เอามาลด บริเวณรอบรอบกอนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต่อท่อประปาแล้วลุงมนถึงเอาสายยางออกมาต่อในการรดนะคะ เพราะว่ามันสามารถจับย้ายที่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหน่อไม้ของเรานะคะ ได้รับน้ำนะคะ หน่อที่ออกมาเนี่ยก็จะสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหน่อใดที่ออกมาแล้วไม่ได้รับน้ำมันก็จะฝ่อแล้วก็เหี่ยวไป เพราะฉะนั้นแล้วลุงมนก็จะรดน้ำอย่างทั่วถึงนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ใส่ใจลงไปดูค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไว้นะคะ ถ้าเกิดเราเก็บหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เราก็ขึ้นมาปิดวาล์วด้านบนที่เราเปิดให้ดูมาสักครู่นี้นะคะ นี่คือผลผลิตของเราจ้า